เบิ่งแหน่ปูดออกมาเลย สวัสดีไหม
สวัสดีจ้า ไปเที่ยวมาแล้วก็หิวพี่น้อง
โอ้กินอิหยังเลย
มากินอันซาบู ซาบู
มันก็รู้สึกว่า
กินสบู่
มาเด้อพี่น้อง พี่น้องขี้มันหิว
ค่ะเปิดมาแต่ตลาดอยู่ไกลแม่
ย่างมาแดดๆ
แม่ขี่ไล่แต่เด้อมันมาแต่
ห่วย ขี้ไล่กัน
หมอมันออกมา
เอาไปขายคือเป็ดหน่อย
เจ้าก็เบิ่งนี่มันมาดีใส่ข่อยใกล้ๆแล้วลูก
อยู่อัน
อุ้ยอีแม่คืองามแท้
อือหือ
ขาวต้องบักคัก
อืม
แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บ
<laughs>
เอิ้นแฟนกลับมากินน้ำแน่
แฟนคลับยายหง
แฟนกลับยายหงแหม
เออมันต้องได้
มาเด้อมาเด้อสิเลี้ยงเด้อ
เออบ่ทันได้วิชาคำไง
กินดีอยู่ดีคัก
นะ
กินหอมพญานาคบ่มาเถอะ
คือทอดอยู่ เข้มคือทอดบ่สัตว์
บ่
เวลาเพิ่นเห็นคลิปเพิ่นสิว่า
กินดีอยู่ดีตัวเนาะ
เพิ่นเห็นคลิปเพิ่นสิว่า คุณบ่กินฮอดมัน ย่านแต่ร้อยบอกกันเอามาแต่หาไก่เด้อ
ถ้าอามาเที่ยวเพิ่นว่าไปกรุงเทพนี่ สิไปกรุงเทพพามาเที่ยวแน่ว่าซั่น เที่ยวสวนเขาเจ้า
สั่งได้แท้เนาะแบบบอกเพิ่นพามาเที่ยวคือเพิ่นขับรถพาเจ้าของมา
เอาผู้ขับก็มีแล้วก็เลยคือเจ้าของขับเป็นนั่นตัว
กะเดย
กระเป๋าตังค์เนาะ ขาดได้บ่กระเป๋าเงิน
แซ่บบ่
กระเป๋าเงินเด้อ
ถอดหมวกแหน่
บ่
อยู่ในร้านแล้วบ่ต้องใส่หมวก เขาว่าเป็นโจรมาปล้น <laughs> เขา จักหัวอิหยัง
เออพี่น้อง มานั่ง เปิดเบิ่งคลิปอยู่มันสิเป็นตะลงคือบ่เอาลง มานั่งเบิ่ง
พอแล้ว สีหน้าคือพากันกินบ่เป็นตาแซ่บแท้
เอามาผู้กินเป็นตาแซ่บเอามาสิจ่ายให้
บ่
เนี่ย
มันก็สิเฮ็ดหยังก็มันก็ได้แต่เฮาเอง เอา
ไม่เอาให้ลง
กินเบียร์พี่น้องกันเด้อ
เอาอยู่บ่เนี่ย ที่ได้ค่ะมันทำ
ไข่สิแตก
ต้องอยู่
เออจั่งใส่
คนจะ เอาบาท
บีบใส่อีก ยายเจ้าจิ้มน้ำจิ้มอันใด
ใส่ นี่ อันรสส้มจักหน่อย
อันนี้แซ่บ
ใส่ นี่บ่สีเขียวนี่
แม่นบ่อันสุดท้าย
นี่ ทันได้ชิมเบิ่งเบิดอยู่
ก็สิไปซิมเบิ่งเบิด
มันกลางนะมัน อันนี้ต้องแซ่บ
อ้ออันนี้มาก็ได้ คีบยาก โอ้ย
ยายหงสิไปกรุงเทพแล้วเด้อพี่น้อง บ่ได้พ้อหน้ายายหงแล้ว
โว้ยหาเว้า
เอ้าก็บ่ได้พ้อตั่วไปกรุงเทพ
แฮ่งสิบ่พ้อดู๋บ่สิลงคลิปดู๋เด้อคันไปกรุงเทพ
หมายถึงอีแม่แหม
โอ้เขาอีแม่ก็บ่ได้อีแม่ก็เบิ่งกันในคลิปคือเก่า เดี๋ยวไปเบิ่งหม้องอยู่ก่อน
อย่าดังหลาย
<laughs> ดังก็บ่เป็นหยังดอกเฮาเป็นอั่นหั้นยูทูบเบอร์เนาะ
<laughs> วันแล้ว
<laughs>
เจ้าหูอยู่
อืม เอาเฮามานี่ก็ย้อนเบิ่งอยู่ในคลิปเดะนี่ก็ซั้นบ่รู้จักทีป
เราอยู่ไสนี่ตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่สมเด็จ
นี่อยู่บิ๊กซีสมเด็จ
อยู่บิ๊กซี มากินชาบู
วันแล้ว
ไป
<laughs>
แค่ฝากตัว
ชอบ
อีแม่คือขาวแท้วะ
มันก็คนขาวเนาะแม่ป้าดำบ่
แต่นี่สวนแต่เพราะว่าเพิ่นขาวเสียอะไร
แม่ป้าขาวบ่
ขาวอยู่แต่ว่าอยากเหี่ยว
<laughs> เอามันก็ตามวัยนั่นล่ะเนาะ50 60มันก็
ไปสิว่าเหี่ยวมาอีก
สิให้มันอองตองคือโตสิได้บ่
เดี๋ยวมันเป็นขึ้นมาสูงก็บ่ได้เสียดอก
คันแม่น คันแม่นให้เสียเงิน เฮ็ดให้หนุ่มๆคืนแม่ป้าสิหาขายของมาเสียไว้อยู่ดิ เอาบ่
แม่นบ่
คันสิให้งามๆเป็น
เอาอยู่ถึงงาน
ให้มันสุกก่อนจั่งออกคลิป
อยาก อยากเป็นคืนอั่น ครีมอยากอายุ30กว่านี่แหม
แม่นี่แหมคือบ่เอาใส่อันนี้ มันจั่งบ่มีน้ำ
บ่เห็น เราเห็นก็ผักร่วมได้แบบว่านี้
อยากอายุสาม
อยากอายุ3ปี
อยากอายุ30
โอ้ยอย่าไปเอามา
ถ้าอายุ 30สิเฮ็ดอิหยังเอ้า
อย่าไปเอามา 3 ปีเด้
มันเอามันก็สิได้ม่วนได้สนุกสนาน
อย่ามาอายุ3 ปีเด้อีแม่ว่า
<laughs>
เอาเว้ายากอีกแค่ถือแต่ของเสน่ห์กันยังเว้า
<laughs>
นี่ก็เว้ามันยากขึ้นนะเอาอายุ3 ปี ถือแต่คนเดียว เอาอายุ3 ปีแบบว่า
เอา3 ปีจั่งใด
แต่ทำเล็กน้อย3 ปีแล้วอายุ
<laughs> โอ้
เทียบยังกันในหูอยู่ ถ้าในหูอยู่3
เอามา
ปีแล้วอย่าง
เพิ่นว่าถือกล้องก็อยาก ย้านแต่เห็นเจ้าของ
เนาะ เอามาแม่ไทยแล้วแบบกูสิเฝ้ากิน ต้องอยู่ไทยมันบ่มีมาไทยแต่เฮา
อยากหิวจักหน่อยบ่เดี๋ยวนี้ คือเป็นฟ้าวกิน
บ่หิวปานใดล่ะก็นั่งกินไปซื่อ
อย่าฟ้าวกินอยากกินค่อยค่อย
เอาก็กินนี่แหละ ถ้าอยู่กินค่อยไปจังได อันใดถูกก็กินอันใดบ่ถูกก็บ่กิน
คือว่าหิวคือบ่กินล่ะอีตากล้องแหม
เบิ่งแหน่เทิงสิอยากให้ถ่ายเทิงอยากให้กิน
เอามาแม่ป้าถ่ายแทน
บ่
แม่
อยากถ่ายแต่หาผู้อื่น
อืม <laughs> ตายแล้วกู
เอามีความหวังอยู่
<laughs>
อุ๊ย เห็ดอันนี้แซ่บบ่แม่ โอ้
เฮ็ดอิหยังเห็ด
บ่แม่น
ยังไง
เข็ม
บ่แม่นเห็ด หอยนะหอยนางรมหอยอั่น
นี่นะ
บ่แม่นหอยนางรมหอยแมลงภู่แหม
แซ่บเนาะ
บ่
ก็ลวกมันลวก เออก็หงเป็นนะ
คือบ่เอามาใส่นะ
อืม
หมู่เราไปกิน
มันแข็งแข็ง มันก็น่าอย่างมันนั่งบ่ได้
อยู่กาฬสินธุ์อยู่อั่นพลาซาได้ไปกินบ่คิมแม่ป้าไปกับไผงวดนั้น
เขาเซาเฮ็ดแล้ว
ถ้ามันข่อยแล้วถ้ามันข่อย
บ่แต่กี้แหม กับอาอั่นตั่วเนาะกับพ่อใหญ่น้อย จิตบ่มา
ไม่เอ็ดถ้าเสียง
นักเอ็ดฮึ
ไม่ได้ถึง
เราไปกินตอนนั้นจักร้อยบ่คิมอิ่มหนึ่ง600รึเท่าใด อยู่ในอั่นแหมบุฟเฟต์นั่นแหม มันมีอั่นของญี่ปุ่น
สิไปอยู่กรุงเทพสิไปเฮ็ดอิหยังเกาะ
หือ
ไปอยู่กรุงเทพสิไปเฮ็ดอิหยังเกาะ
โอ๊ยจัก
ไปขายก้อยขายลาบ
อือฮึ สิได้ขายบ่ล่ะ
อยู่ได้บ่บุคิดฮอดผัวแรงแล่นลงมาเดะบัดทีนี้ ฮัลโหลอีติม
อ้าว
มาหาแหน่คิดฮอดข้างในอันใหม่
อือ
สิว่า
ไปลงกันก็แบบนี้
อืม ถ้าเสียงมะเร็งเปล่งปลั่งนี่คือเป็นปกติบ่ <laughs> หม้อตก
บ่เซาผิดแล้ว เซาผิดกันแล้ว
อืมจ้ะ
<chuckles> เซาผิดกันแล้วให้เลา
มาไม่เลย ไอ้มาหาพวกหมูหวานว่าแต่ ได้อ้อ
สีหน้าเป็นตาบ่มีความสุขบ่
อืมก็บ่ได้เกี่ยวกับสีหน้าเด้อ
ก็กินไว้อีกไอ้ไข่ก็เห็นหนาจังไดได้บ่
กินทำท่ากินสุภาพ
อืม
เอาบ่เฮ็ดจังไดซั่น
คันเรา คันเราหัวเพิ่นห้ามเรา คันเรามีความสุขเพิ่นห้ามเราอย่าหัวแรงหลาย
หัวแรงคักอุบาทว์
<chuckles> มันอดบ่ได้นั่นเด้ <chuckles>
โอ้ยเห็น มันอีหยังอยู่ในหอยเลย
อ๋อมันก็บ่เอาเชียว
เอาใส่ให้แหน่ก็อยู่ไกลเนาะ
จักไปนั่งไกลคักแท้ล่ะ
โอ้โฮเนาะปานนั้นเพิ่นไล่ขาเราถ่ายให้
อือนี่บ่
เออเอาลง
โอ้ยเอาขีบแหน่ติ ขีบยาก ไม้คีบน้ำแข็งนะมันจั่งง่าย <laughs> ไปกินอยู่กรุงเทพเอาแต่ไม้คีบน้ำแข็งไม่ขีบ
พอแล้ววางไว้
ที่ขีบง่าย
ขีดอะไรไปนั่นก็เอา
ข้อยสิคีบเอาดอกสิคีบเอาดอกบ่อยากนี่
หอยไปที่มา หอยไหม
ตักให้เพิ่นแล้ว
หอยแบบโอ้ยเขียนเขียนไปจุ่มเหนียวอยู่
คีบมามันเค็ม
ยาย ใส่ใส่อยากใส่ตัวนี้หลายแขนไปจุ่ม
แก้ว เอาไว้ไหนก็ได้ อย่าเดมาก
เอารถคีบมาตัวไหนแฮ่งใส่
อย่าเว้าดัง
ก็ดำบ่อยเยอะ
เอาเฮาถ่ายคลิปเนาะ
เอาไปจุ่มตอนไหน
อันย้านกล้องตัวใดไม่ป้าแฮ่งลักเอาใส่เดะเดี๋ยวนี้
<laughs> ขอพี่น้องกินแซ่บๆ
มา
แย่ตัวนี้แล้ว
ขอพี่น้องกินแซ่บๆเลย
กินก่อนขอกินก่อน
โอ้
สำหรับคลิปนี้
โอ้
ไปสุดท้ายไหม
จ้าพี่น้องเอาขอกินก่อนเดี๋ยวจังอันนั้นใหม่เนาะพี่น้องจักหน่อยยังเจอกันใหม่ คลิปนี้ จบแล้วบ่
เอา
สวัสดีจ้า
คลิปนี้จบแล้วบ่อีกพี่น้องเอ้ย อย่าเฝ้าปิดเด้อค่ะ